หม่าล่าหม้อไฟ กับวิวหมอก จากประเทศฝรั่งเศสนะคะ <coughs> Salut! Weekend นี้เรามาเที่ยวบนเขากันนะคะ อากาศดีมาก ดู หมอกลง มองไม่เห็นอะไรเลยจ้า เดี๋ยวเรากำลังจะทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ฝรั่งเขาก็ทานแซนด์วิชอะไรของเขาไป ส่วนเรานั้น หม่าล่าหม้อไฟจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาทำหม่าล่าหม้อไฟ <laughs> แกะก่อน อันนี้ แกะก่อนเลย ฉีกตรงไหนอะ อันนี้จะเป็นวุ้นเส้น ใส่น้ำลงไป แล้วก็น้ำนี้ เดี๋ยวรอ 15 นาทีแล้วมาเจอกันนะคะ หม้อกำลังเดือด และแดดก็กำลังออก อุ้ย แดดออกแล้ว แดดออกแล้วจ้า ไหนละแดด ได้ หม่าล่าหม้อไฟกับวิวหมอกด้านหลังนะคะ โอ้โห หนาวไม่ไหว หม่าล่าหม้อไฟจ้า จากเมือง
Chamrousse
ประเทศฝรั่งเศสนะคะ Oh my god เผ็ดลิ้นชาแน่ <coughs> สำลัก <coughs> เผ็ดๆ ชาๆ อ้าว ตะเกียบก็ ไปกินข้าวแล้ว ก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ กินหม่าล่า <laughs> คลิปนี้แค่จะมาอวดหม่าล่ากับวิวด้านหลังเฉยๆ นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Bonne journée! บ๊ายบาย Have a nice day! À la prochaine!